สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้แหละพากินพาพี่น้องมากินส้มตำของดองพี่น้องของทะเลดองนะคะก็จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็แซลมอนนะคะแล้วก็มีหมูกรอบให้พระเอกมิวสิกแล้วก็ไส้กรอกอีสานจ้าผักเครื่องเคียงมันมีอย่างหลายจ้ะพี่น้องจ้าอีหล่ากะตกแต่งด้วยใบสลัดแล้วก็ผักกระเฉดน้ำเด้อค่ะเด้อนี่
สวัสดีครับ
หน่อไม้ลวกหน่อไม้ต้มมานำพี่น้องจ้าเอากันจ้ะ
เอาไปคนละเอ้ยเอาไปคนละจานเลยไป
อุ้ยผิดอัน อ่ะป้ายิ้มแห้งไว้พี่น้องตีนกาออก อารมณ์เสีย นึกสลัดเจ้าใส่เวียกใส่งานข่อยหลาย
น้ำจัก น้ำจักโบก้
อุ ยน้ำเฮียพี่น้อง
ร้อยอยู่วันนี้ร้อย
ตักน้ำออกกันด้วยพี่น้อง
มันเฮียไปข้างหน้ามั้ย
โอ้น้ำลายแตก
เอาจริงว่ะ วันนี้ร้อยกล้องจริง
ตำสองแบบจ้ะ แบบหนึ่งนี่ตำ แล้วล่าบ่เผ็ดหลาย บ่ใส่กุ้งดิบบ่ใส่แซลมอนดิบพี่น้อง พระเอกมิวสิกเพิ่นมากิน
อร่อยมาก
ของก้อนนี่อร่อย
กินข้าวด้วยกันเด้อ
ฝนตกดีดีจ้ะ
ยังไม่ยุติยังไงเจ้า
แซ่บ ข้าวเที่ยงข้าวเช้าข้าวแลงพี่น้องเอ้ย หมูกรอบแซ่บ
โอ้ย
ป้ากินเป็นไหมเนี่ย
กินแล้วพัดเป็น มันไม่
แบบดิบก็อร่อย มันจะออกมันๆ มังกุ้ง บอกว่าพี่น้อง อืม หายเรื่องเนาะ
เหลี่ยมกล้องร้อยแล้ว
มันลงไปน้ำกัน
มันคือยาวแท้
หนูชอบแบบไม่ ตัดออก ดองไหมพี่น้องล็อตนี้มาใหม่นะคะ ดองครบ1 เดือน2 สัปดาห์จ้ะหอมกรอบหวานพอดี
เป๊ะ
เป๊ะมาก สีมืดเหรอ
ร้อย
ตัดเลี่ยน นัวมาก เอาไหมหน่อไม้
ตัวกินแล้ว
อร่อยนะ ป้ากินไม่เป็นอะดิ
มันอย่าล้นลงไปนะข้างล่าง มาเป็นเม็ดเลย มีไล่ไล่ นึ่งกระปัว ก็กันไป
ปลาแดกกับนัวแห้ง โอ้ย วันนี้ก็ขอกินไม่หมดหรอก แม่บอกว่า ป้าเนี่ยกินให้แทนหนู อีหล่าถาเพลงมิวสิกน้ำ
มันจะกินไว้ไว
คอยลงยิบตั้งหลวงเจ้า มันก็ละฟัง ยืมเลยเด้อกระสัน
เอาขึ้นมาเลย มันเอาไปเจ๊น้ำเนี่ย ไอ้ยะ
แซ่บ อร่อยไหม
เอามา
ไส้กรอก
อืม
ไหน
เอาถ้าพอดีอ่ะ
ไม่ต้องกินแบบนี้อ้วนมึง
ตำกันร้อย
เออไส้กรอกโอเคนะ
อืม
เลย กระเทียมท่วมเนาะไปกันแบบนี้แซ่บแซ่บ
ไม่เอามัน
มันไม่ค่อยแตก ผมว่าฉันกระเทียมท่วนอยู่ถ่ายคลิปด้วยค่ะเด้อ ตอนนี้กินก่อน อร่อยมากเลย ลูกมันสวยเนาะ
อืม ไซส์แต่ละเท่ากันเนาะ
อร่อย
ฝนตกตกหนักกินส้มตำ ร้อย
จริงๆว่าจะไปทำที่นานะแต่ว่ามันตกแรงมาก มันเปียกอะพี่น้อง
ตกมันจะยุดได้ไหม
ก็ว่ากันดีจ้ะ อร่อย ขัดจังหวะในการกิน
อร่อยเป๊ะเวอร์
เป๊ะอีหลีรอบเนี่ย
ลองไหนเป๊ะเลยอะ ใครไม่ได้กินตื้อแบบลาด อันนี้ลดลงไปกันหลายออกขึ้นมาทางนี้ มันแช่น้ำ
พอดี เหมือนรถด่วนเลย อือหือ
สินกับไส้กรอกก็อร่อยนะ กระเทียมโทนอะ รสชาติมันเข้ากัน
มันจะเอาเส้น ไม่ต้องเส้นแล้วล่ะเอากุ้งก่อน
อืม
อร่อย ขนลุกอ่ะอุ้ย มันหนาวอ่ะ
อืม แบบนี้แหละครับแบบนี้แล้วกัน หยิบเอาของซ่า
วันหยุดเนาะ พี่น้องจัดเด้อ
ปอกเหลา อืม
กระเทียมโทน เพราะมันมีอันเดียว
นี่เราหิวใช่ไหม
ใช่หิวมาก
ก็มาตาย
ตำบักหลายพี่น้องบอกพุ่งเลยนึงอ่ะเมื่อ
เออ ว่ามันหนีไปตั้งเยอะแล้วมันก็ยังไม่หมดสักที
เพิ่มแครอทอีก เอาแครอทใส่อีก สุดปะ
ฮะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง แต่จะคำเดียว มันแซ่บจริงแล้วปังเนาะ เอาไป โอ้นี่เลยโอ้ ข่อยไม่ได้เสียแล้วข่อยลืมข่อยฝากกินตอนอื่นข่อยย่านเจ้ากินของข่อย <laughs> กระเทียมนี่นะ เขาก็กินเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวไปลวกขนมจีน มาสาให้น้ำทำแบบฮงเฮ้ย อร่อย กินทุกมื้อพี่น้อง เมื่อใดล่ะไม่ได้กินตำบักหุ่งหรือกินข้าวปุ้นแบบชาเซปลาแดกเด้อ มันมาแล้ว
นั่นเหรอ
เออหมูกรอบวะ นี่กระเทียมโทนเอาแบบ หน่วยหน่อยๆคือเจ้าเนี่ย ขอสดจากบวกกันนะทำยังไงบวงยังไง นัว
น้ำมา
สุดยอดพี่น้องจ๊ะ ครกนี้ถาดนี้นะคะ อิหล่าตำด้วยน้ำปลาร้า <laughs> น้ำปลาร้าอิหล่าพากินแบบนี้ได้พี่น้องเด้อจบในขวดเดียวนะคะ สูตรแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อมือใหม่ฝึกตำนะคะโปรโมชั่นพิเศษด้วยพี่น้องจ๊ะนี่ซื้อแพ็คคู่แบบนี้นะคะปลาร้าแล้วก็กระเทียมโทนกระปุกเล็กในราคารวมส่ง170 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับท่านที่โอนเงินหรือว่าใครมีปลาร้าอยู่แล้วพี่น้องจ๊ะอยากจะลองกินกระเทียมโทนดูมีปุกเล็กนะคะ มีจ้ะพี่น้องจ๊ะปุกละ70 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะพี่น้อง2ปุกในราคา160 บาทเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็กระปุกใหญ่สำหรับคนที่แบบว่าโอ๊ยเคยกินแล้วอร่อยจังกลับมาซื้อซ้ำนะคะอันนี้เยอะมากโปรนี้แบบสุดคุ้มจริงๆนะคะ1กระปุกใหญ่ขนาดนี้นะคะพี่น้องจ๋า850 กรัมนะคะอันนี้ดองครบ1เดือน2สัปดาห์ด้วยพี่น้องเด้อน้ำดองเข้าเนื้อนะคะกรอบอร่อยหอมนะคะหวานพอดีหวานไม่เลี่ยนไม่เผ็ดไม่ฉุนนะคะพี่น้องไม่เปรี้ยวเด้อราคาเพียง160 บาทเท่านั้นเด้อค่ะเด้อแต่ว่าถ้าพี่น้องซื้อ2กระปุกนะวันนี้นะคะในราคา320 บาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินเด้อค่ะเด้อใครชอบโปรโมชั่นราคาไหนกระปุกเล็กกระปุกใหญ่แพ็คคู่ปลาร้าหรือกระเทียมโทนก็ทักแชทมาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปรูปภาพไว้เด้อค่ะเด้อสำหรับใครที่สอบถามในเรื่องของปลายทาง ปลายทางมีค่าจัดส่งนะคะพี่น้องจ๋าโอนเท่านั้นที่จะส่งฟรีนะคะ2กระปุกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับสามีไปแล้วสวัสดีจ้า